สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราไปดูนักท่องเที่ยวขาเข้าและขาออก และจะไปบริเวณรถแท็กซี่ รถแก๊ปและรถไฟฟ้า Airport Link พร้อมแล้วไปกันเลยจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้นสี่ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ผู้โดยสารขาออก เยอะมาก ขณะนี้เวลา หกโมงเย็น วันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้โดยสารขาออก ชั้นสี่ อันดับหนึ่งยกให้อินเดีย เยอะมากๆในวันนี้ ผู้โดยสารขาออก ชั้นสี่ ชั้นสี่ ผู้โดยสารขาออก ประตูหก ชั้นสี่ ผู้โดยสารขาออกเยอะมากๆในวันนี้ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูสิบ ที่นี่สนามบินสุวรรณภูมิ นักท่องเที่ยวผู้โดยสาร รอรถแท็กซี่ วันนี้ก็เยอะมากพอสมควรนะคะ คิวยาวมากๆคิว รอรถแท็กซี่ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ มีสองจุด วันนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะมากพอสมควร ประตูสี่ จากประตูสี่ไปรถแท็กซี่ กดบัตรคิว เดินตรงไปอีกนิดหนึ่ง ข้ามถนนไป รถแก๊ปวันนี้บริเวณรอรถแก๊ปตรงนี้ถือว่าไม่เยอะนะคะ เราอาจจะมาช้าไปนักท่องเที่ยวไปหมดแล้วจุดคอยรถโดยสารแก๊ปจุดกดบัตรคิวรถแท็กซี่นะคะ ขนาดใหญ่ขนาดธรรมดาออกจากประตูสี่ เชิญค่ะข้างในนู่น วันนี้วันนี้คนเยอะนะคะ
สำรองหรือ power bank ใส่กระเป๋าสัมภาระบนเคาน์เตอร์ท้ายเครื่อง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะนำแบตเตอรี่มาเครื่องสำรองหรือ power bank ติดตัวขึ้นเครื่องบิน
เราขึ้นมาที่ชั้นสามอีกครั้งนะคะ ขณะนี้เวลาหกโมงสิบห้านาที สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ล็อตใหม่ นักท่องเที่ยวล็อตใหม่ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ เครื่องบินจะลงทุกสามนาที ห้านาที เยอะมากๆ เยอะมาก ทยอยกันออกมาเรื่อยๆนะคะ ประตูสาม ประตูสี่ ประตูห้า ประตูห้า ประตูสี่ ไปด้านโน้นก็ประตูหก ประตูเจ็ด ประตูแปด ว้าว เยอะมาก และนี่ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย